สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมก็จะพามาเขียนตัวอักษร เทียน เทียน ที่แปลว่าฟ้า หรือบางครั้งนะคะ ก็มีความหมายสื่อถึงสวรรค์ได้ด้วยนะคะ ที่พิมอยากจะเขียนตัวเทียนในวันนี้นะคะ เป็นเพราะว่าอยากจะฝึกการเขียนขีดเพียแล้วก็หน้าให้สวยมากขึ้นนะคะคราวก่อนเราเขียนตัวมู่ไปแล้วนะ มันก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เราก็ลองจัด องค์ประกอบตัวอักษรดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆก็ได้เห็นลำดับขีดการเขียนตัวเทียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะค่อยๆอธิบายว่าแต่ละขีดมันเขียนยังไงค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ อยากจะเชิญให้กดปุ่ม subscribe ไว้ ถ้าเกิดว่ามีคลิปพู่กันจีนมาอีก เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยค่ะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านบนนะคะ เพื่อดูว่าขีดแต่ละแบบมันเขียนยังไงได้เลยค่ะ สำหรับตัวเหิงนะคะ ปกติแล้วเราก็จะเขียนมาทางด้านขวาใช่ไหม เราก็จะใช้เทคนิคนี่เฟิงนะคะ ในการเขียนส่วนหัวของมันก่อน การที่เราจะเขียนให้มันเป็นทรง เหลี่ยมๆแบบนี้ได้นะคะ ก็คือเราจะต้องเขียนย้อนศรกลับมาก่อนเนาะ แล้วก็ย้ำพู่กันลงแบบนี้ แล้วค่อยลากค่ะ ยกแล้วก็เก็บ ส่วนปลายเราก็จะทำการแต่งมันแบบนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ขีดนี้เราจะเขียนยาวกว่าขีดด้านบนนะคะ ย้อนศรมาก่อน ย้ำพู่กันลง แล้วก็ค่อยๆขีด จากนั้นจะจบก็ยกพู่กันขึ้นแล้วก็ เก็บ ทีนี้เราจะเขียนตัวเพียนะคะ ก็ลากมาตั้งแต่ตรงกลางเลย ค่อยๆลงมา อันนี้จะเป็นอะไรที่เราต้องลองสังเกตดูเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีการลากเส้นไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็ตัวหน้าเราจะเขียนมาจากตรงนี้นะคะ เส้นเหิง หรือเส้นแนวนอน เส้นที่2 ลงมาเรื่อยๆเลย พอเราจะจบเราก็เพิ่ม น้ำหนักย้ำมันนะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนพู่กันมาทางด้านขวา พร้อมๆกับค่อยๆยกพู่กันขึ้น เราก็จะทำมุมนะคะ ทั้งตรงบริเวณนี้ แล้วก็ปลายแหลมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวหน้า ขีดหน้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเพียเนี่ยมันจะ หนักก่อนนะ ขีดให้หนักตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยๆยกข้อมือขึ้น ขีดมาทางซ้ายล่าง นะคะ ตรงนี้มันก็จะมีความเรียวแหลมกว่าเดิม ในขณะที่ตัว ขีดหน้าเนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนย้อนศรมาก่อน ย้ำลงแล้วก็ลากนะคะ โดยที่ปกติตัวเหิงเนี่ยเราอาจจะมีการ ขีดเอียงขึ้นนิดๆนะคะ ทำให้ตัวอักษรมันดูไม่แบน ดูไม่แบบว่า เป็นบล็อกๆนะคะ ขีดล่างก็มีวิธีการเขียนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเขียนให้มันยาวกว่า พอจะจบนะคะ ให้เราอาจจะย้ำนิดนึง ยกพู่กันขึ้น ใช้ส่วนปลายนะคะ แต่งบริเวณปลาย ถ้าเกิดว่าเราลากมานะ สมมุติว่าเราลากมาแล้วเราไม่ยกปลายพู่กันขึ้นเนี่ย มันจะเก็บยากนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้ มันจะคุมยากหน่อย แต่ว่าถ้าเรายกพู่กันแล้วก็แต่งเนี่ย มันจะทำเหลี่ยมทำมุมได้มากขึ้น ทีนี้ตัวเพีย ค่อยๆลดน้ำหนักมือลงนะ คือค่อยๆยกพู่กันขึ้น ส่วนตัวหน้าก็ลากมาจากตรงนี้ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้น พอจะจบก็ย้ำพู่กันหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนพู่กันมาทางขวา เราก็จะได้เป็น ทำมุมตรงนี้ให้มันเต็มนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราไม่ย้ำเนี่ย มันอาจจะทำให้ ส่วนตรงนี้มันขาดได้นะคะ วันนี้ก็เป็นตัวอักษรง่ายๆนะคะ ตัวเทียน ซึ่งเราก็สามารถจะเอาไป ผสมกับตัวอักษรหรือว่าคำอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เทียนชี่ ชิงชีเทียน หรือว่าคำว่าเทียนจื่อ เทียนจื่อนะ ที่หลายๆคนที่ดูหนังจีนบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้จักนะคะ เพราะแปลว่าโอรสสวรรค์นั่นเองนะคะ เราก็จะใช้ตัวเทียนตัวนี้นี่แหละ หรือเทียนถังก็แปลว่าสวรรค์นะ เพราะว่าสวรรค์ก็อยู่บนฟ้าใช่ไหม ตามความเชื่อ วันนี้นะคะ เราก็เขียนพู่กันจีนง่ายๆจบกันไปอีกตัวนึงแล้ว เก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ พิมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมาเขียนพู่กันจีนเป็นเพื่อนกันกับพิมทุกวันเลยนะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ点个赞是鼓励，点个关注是友谊 กดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะคะ คลิปหน้าเนี่ยพิมจะมาเขียนพู่กันจีนกับตัวอักษรอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ